ลาเราไป
นี่เดี๋ยวพี่เจอปลาทูซาชิมิ
โอเค
เนื้อละมุน หรือว่าจะได้กินหรือเปล่า
อ่ะ
เออ พี่เชื่อฝีมือน้อง
ตอนนี้เด็กๆกับสาวๆกำลังจะลงน้ำกันนะครับ
ปลาแถบนี้ทำมาหมดแล้ว ตอนนี้บ้าๆครับ แร่หมดเจออะไรแร่หมด
อันนี้อันนี้ของพี่เหรอเนาะ
ครับผมอันนี้อ๋อพี่ก็ได้ครับ
นะของอันนี้อันนี้ได้ปะล่ะ
น้องน้องจะใส่แว่นอันไหนน้อง
แป๊บ
ใส่นี่เปล่า ดูแลดีๆนะ สามพันเลยนะ
อันนี้นะครับผม เงี้ยหน้ามาครับพี่เงี้ยหน้ามา
นี่ไปไหนกันหมดนะ
เป็นไอแล้วอะ
ใช่ถ้าพี่หายใจทางจมูกมันเป็นไออ่ะ
เอาออกก่อนนะแป๊บนึง
บอกแล้วนิ้วถู ชี้เข้าไป ได้ ถ้าเราอยู่ในน้ำเราถอดออกมาเราตักน้ำแล้วเททิ้งแล้วเราใส่เข้าไปมันจะใสเหมือนเดิม
อ่าหายใจ
เวลาดำนะครับเราดำเอาแค่กระจกถึงจุดน้ำพอนะครับพี่
ไม่ต้องก้มไปลึกนะครับ
เดี๋ยวลงลงต่อลงต่อได้เลยนะครับผม
อ่าไปเลยจ้า
ได้เลยครับ
อ่าลงไปก่อนเลยปานั้นลงไปก่อนเลย เอามามา
นี่ถ้าทำอะไรหายไม่เป็นไรใช่ไหม
ก้มหน้าไปเลยก้มหน้าไปตามน้ำเลย
ตั้งสติก่อนลูก หายใจทางปากอย่าหายใจทางจมูกอ่ะ สวยมาก
สวยนะ
สวย
ก้มลงไปดูพิ้ว
สวยมาก
ก้มลงไปดูน้ำ หายใจทางปากได้หายใจทางปากก้มลงไปแล้วหายใจทางปาก
อย่างนี้นะ
พี่พิว ถ้าหนูติดหมวกอย่างเงี้ยหนูจะดำเหมือนพี่มี่เห็นได้หายใจในน้ำได้ อย่างนั้นก็ได้แล้วแต่
เออหนูว่ายน้ำขึ้นฝั่งเลย
เข้ม
ไปไปเกาะไปกลางๆหน่อยสิอย่าใกล้เรือไปนู่นตรงกลางๆหน่อย กลัวอะไรเรา
ปลาเยอะมากเลย
นนเกาะกันไปสามคนเนี่ยป้านัท
ว่านัดจ๋าปลาเยอะมาก
จูงเด็กพี่สาวคนโตไปด้วย
เอามึงไปเลยกูไม่ไปกูกลัว
เอ้า
แค่เนี้ย โอ้ยเด็กหัวเราะลูกหัวเราะ
อย่ามาใจพี่ก็ถ่ายรูปแค่นั้นจบละ
ทำเป็นเก่ง นะโอ้ยยังมีเก่งดูดิ เยมี่ว่ายเป็นเลยอ่ะ เห็นไหม พิวเอาเหมือนพี่ไหม
ก็ได้ เขาพูดอะไรมาเค็มอ่ะ เค็มปีเลย
หายใจทางปาก
เค็มแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหายใจทางปากอ่ะ
นี่มาดูมีปลาในน้ำเยอะมาก
เยอะไหม
มีปลาเยอะ
มาก็ปล่อยได้
ติดตูด
แม่แม่ แม่แม่คว่ำตัวแล้วเดินปล่อยเลยเนี่ยมันจะไหลมาเอง
นี่น้ำเข้ามันตา
ความตัวความตัว ไอ้พิ้วมาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแว่นให้
น้องจะลงมาถ่ายรูปยัง <laughs> จะขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> จะขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตกล้องก่อน
ครับ
ขอขอแว่นแว่นดำน้ำอันหนึ่งอยู่ไหนอันนี้ว่าอันไหน
อ๋อแบบ
หรือจะใส่ละหรือใส่ละอ่ะขึ้นไป
ของเด็ก
ก็
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ก้มตัว นี่ ถอดหน้ากากถ้าหน้ากากพอถอดหน้ากากออกล้าง
เดี๋ยวพี่ก็ใส่ให้มา ไอ้เธอมาตรงนี้อ่าใส่ตรงนี้ก็ได้
ล้างไหม
ยืนตรงนั้นก็ได้ลูกยืนตรงนั้นแหละ จับดีๆจับไปเฉยๆเดี๋ยวพี่ก็ใส่ให้
มองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหม
อ๋อ เงยหน้าเงยหน้ามาครับเงยหน้ามาพี่เงยหน้า
เงยหน้าเงยหน้าขึ้น
เดี๋ยวผมลองลองลองน้ำดูครับผม
เอาแล้วไอ้ไอ้นั่นน่ะสน็อกอ่ะ
เอาไหมหรือไม่เอา
เอาเอาไหมเอาสน็อกด้วยสิ เอาสน็อกด้วย เหมือนพี่มี่อ่ะกัดไปตรงนี้แล้วดำได้เลยหายใจทางปากเอา มันจะเห็นปลาข้างล่าง
ครับผมมาพี่เลยเนาะ มันป่าครับผม
อ้าปากกว้างๆอ่า อ่า
กลับไปแล้วผม
กัดอ่านั่นแหละ หายใจในปากเอาลูก
โอเค
กลัวอะไรไม่ต้องกลัว
ป้า
อ่าก้มลงไปพี่ลองก้มลงไปเออหายใจทางปาก
ไปพี่หางอ่ะ
น้าแค่แก่
เอามันหลุดอ่ะ
ก็เอาเข้าไปลึกๆสิ
มันหลุดออกเนี่ย
เอามามานี่มาใกล้ๆมา
เรื่องโดนน่ะ บอกแล้ว จอดเรือหรือเนี่ย
ยังยังเรือเรือจะชนกัน
แล้วพี่บอกจะดึงหางปลาไม่ไหว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวอ๋ออันนี้มันหลุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วพี่ผมใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวน้องมาใส่ให้
ไม่ต้องไม่ต้องแย่งต่อพี่ ไม่มาผมพี่
อ่ะ
เทเวอร์ ไม่ใส่ไม่ใส่ โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ
ลองลองอ่าพี่ครับพี่มาน้องออกไปข้างนอกก่อนเหรอพี่เดี๋ยวโดนจะโดนเรือเอาครับน้องออกมานอกครับออกมานอก
มาอยู่ฝั่งโน้นมาอยู่ฝั่งโน้น
เออเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ
ไปออกไปฝั่งโน้น
มามาว่ายน้ำออกมา
ว่ายออกไป
ว่ายออกมา
อืม ไม่เจ็บ
ดันนะ แค่มาก่อน
เอาไอ้ฟิวใส่ snorkel ดีๆ
พี่เอาเยอะนะครับพี่
อ๋อครับ snorkel ดีๆเอาเอาไม่ไอ้ใส่
ไม่ใส่อ่ะ
เอาเอาเข้าปากด้วย
อันนี้
แล้วพี่จะถ่ายรูปพี่จะขึ้น
ตัวอะไร อ่าอ่าอ่าให้น้องเขาลงไปก่อน
สองคนแล้ว
ดึงมันลงมาสิ
โอเคไหม
เขาจะดำน้ำโชว์ด้วย
มันต้องอมเดี๋ยวก่อน
โอ้ยปลาเพียบเลย
สองสามพันติดหัวเจ็บไหม ได้ไหม อ๋อ มันจะล้าง นะ ได้ไหม อ่ะ น้องน้องอยู่ก่อน ได้ไหม โอเคยัง เดี๋ยวดีข้างหนึ่ง หนึ่งสองสาม อ่ะ ได้ไหม โอเคไหม
เดี๋ยวว่ายเข้าในครับว่ายเข้าใน ว่ายเข้าทางนู้นนะครับ
เอาน้ำเข้าปากแล้ว อาใส่ดีๆลูก
ขึ้นน้องน้องขึ้นก่อนครับ น้องขึ้นไปขึ้นไปเรือเลยน้อง ขึ้นไปบนเรือเลยขึ้นไปบนเรือเลย
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
ไม่ได้แล้วเหรอ
ทำไม อ๋อใส่ไม่ดีใช่ไหม
เรื่องด้วยนะ
เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ให้
บอกเขาจดเลยดีพี่ มาพี่คนคนไหนคนไหนคนไหนถ่ายรูปนะครับโจ ผมพาถ่ายรูปครับพี่
อ่าพาพาพี่ไปก่อนพี่ขอคนแรก ไปด้วยกัน ทีละคน
ไปไปกันหมดเลยได้พี่
ไป
ตามมาเลยพี่
แน่นนิดนึงนะ
แน่นไหม
พอได้ไหมลูก มันต้องแน่นนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันเข้า
ไม่ถ่ายหรอครับพี่
ได้ไหมคะ
เอาตรงนี้เลยครับพี่
อ่า เสร็จแล้วดึงขึ้นมา กัด
ไม่พี่มาตรงนี้เลยครับพี่ตรงนี้มันย้อนแสงครับ
โอเค ไป โดดลงไปเลย ว่ายไปหาหมาม้าเลย
มาพี่ครับทางนี้เลยพี่มาทางนี้เลยครับผม มาหมดเลยครับพี่
ได้ไหมมี่ ไปไปหามาม่านู่น นู่นนี่พี่อยู่นู่น
น้องตรงไหนมีปลาบ้างเห็นถ่ายกับปลาบ้างอ่ะ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ของเราอ่ะ
มาได้ได้ก็
มันต้องแน่นน้องไม่แน่นมันจะไม่ติดหัว น้องเอาละนะ
อ่ามาหมาดิ พอแล้วเหรอ อ๋อ
กูพักก่อน โจเปล่า เดี๋ยวไปหาอาหาร อ๋อเราไม่มีขนมปังใช่ไหม โจไม่เคี้ยว แป๊บนึงนะพี่ไปตามหาก่อนพี่โจน้องมีขนมปังปะ
มี นี่ไง
แป๊บนึง
มา
แป๊บนึงนะคะ
เอาไปให้ให้ป้านัทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวมันจะละลาย
พี่ครับถ้าพี่ถ่ายรูปไปไหมครับ
อย่าโดนน้ำนะ เดี๋ยวมันละลาย
ถ่ายอ่าอาหารได้
อาหารใช่ไหมต้องรอมันอาหารหมดก่อนใช่ปะ
ได้ครับใช่ครับถ่ายได้ครับพี่
โอเคโอเค
พี่ครับ เที่ยวมาอย่างนี้พี่เข้าตรงนี้พี่ นี่เลยครับพี่
บิ๊ก ขึ้นแล้วเหรอพี่
มันเป็นยังไง
พี่ขึ้นแล้วเหรอ พี่มาทำอะไร ใส่ได้ไหม ไม่ใส่เหรอ ใส่ป่ะ ใส่หรือไม่ใส่ ไม่ใส่ อ่าหนึ่งสองเอาเดี๋ยวเอาให้พี่เขาออกดีกว่า เอ
เอ้ยไงครับ
โอ้โหคือแรง คือแรง คือแรงอ่ะดีนะหนูเจอขนมปัง โอ้ ตอนหนูหายใจมันมีน้ำเข้าไปอ่ะ
อ๋อ หนูแสดงว่าปากปิดไม่สนิท
เดี๋ยวก่อนน้องขึ้นเลยปะ เออพยายามอยู่เหมือนกัน อ่ะ